เครื่องฟอกอากาศเนี่ยวางตรงไหนในบ้าน work ที่สุด ผมได้ลองมาหลายวิธีนะครับ คือเคยมีตั้งแต่เครื่องฟอกอากาศ อันนี้พูดถึงเครื่องฟอกอากาศที่เราไปซื้อมาตั้งเลยนะ ตั้งลอยๆนะ ไม่ใช่ระบบเติมอากาศ Fresh Air หรือเราเรียกว่าเป็นพวกระบบ ERV ที่แบบมีการ treat อากาศภายในบ้านนะ เอาง่ายๆว่าเป็นเครื่องฟอกอากาศเนี่ยแหละ คือผมเคยซื้อเครื่องใหญ่มาครับ เครื่องใหญ่เนี่ยปัญหาไม่รู้คุณเป็นเหมือนผมไหม คือห้องโถงส่วนมากเนี่ยเขาจะถามว่าเฮ้ยบ้านของคุณกี่ตารางเมตร ตรงโถงของเราเนี่ยก็ประมาณสัก 60-70 ตารางเมตรอะนะ เพราะว่ามันต่อเชื่อมกันไงใช่ไหมหรือไม่ก็ 80 ตารางเมตร นี่เลยใช้ตัวนี้เลยโอ้โหใหญ่มากปึ๊กไปตั้งตัวเดียวเลย ก็โอเคนะ คือบางทีมันตั้งตัวเดียวมันเทคโนโลยีมันดีไส้กรองรวมกันนะ แต่ปรากฏว่าเสียงมันดังครับทุกคน แล้วพอเสียงมันดังเสร็จปุ๊บกว่าไม่รู้นะแต่ความรู้สึกเราเนี่ยเรารู้สึกว่าความเร็วหรือว่า speed ในการที่มัน treat อากาศเอาง่ายๆสมมติถ้าเราเดินเข้าบ้านมาเนี่ยร้อนๆนะฮะแล้วเวลาเปิดบ้านปั๊บเนี่ยกว่าอากาศมันจะรู้สึกดีเนี่ยมันก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสักครู่หนึ่งอะแต่ผมเปลี่ยนกันครับพอดีมีคนแนะนำมาแล้วก็เอ้ยลองดูเฮ้ยมันก็ work ผมก็เอาไอ้เครื่องใหญ่เนี่ยไปตั้งไว้นะฮะในห้องนอนแล้วก็เปิดเบอร์เบาที่สุดมันก็ได้เงียบ แล้วผมก็ซื้อใหม่แบบเป็นตัวเล็กๆอะนะแบบประมาณที่ครอบคลุมประมาณสัก 30-40 ตารางเมตรเนี่ยแต่ผมซื้อ 3-4 ตัวเลยวางทุกจุดเลย มุมนะแล้วแอบตามมุมด้วยตึ๊กตึ๊กตึ๊กแล้วต้องบอกว่าอุปกรณ์พวกนี้มันเป็นของ Xiaomi นะแล้วก็เปิดแอป แล้วก็เปิดปิดง่ายไงแล้วเวลาเข้ามาปั๊บโอ้โหแบบผมรู้สึกได้เลยว่า เวลาที่มันทำเขาเรียกดูดอากาศเนี่ยมันเร็วขึ้นเยอะเลยแล้วผมว่าอากาศมันดีขึ้น ก็ถ้าใครมีความคิดเห็นไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกนะฮะแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่มันดีขึ้นเร็วเนี่ยเพราะว่าพอมันมีมอเตอร์ดูดพัดลมเนี่ยดูด 4-5 ตัว แล้วไส้กรองมันก็กระจายกัน แล้วมันก็สามารถกระจายแต่ละจุดแต่ละจุดได้ อันเนี้ยผมว่ามันน่าจะเป็นตัวช่วยทำให้อากาศในบ้านมันเร็วขึ้นนั่นเองครับ